สวัสดีจ้า วันนี้เรามารีวิวของเล่นสัตว์ต่างๆ มากมายเลย มีสิงโต วัว ช้าง คิงคอง ควาย ม้า และเราจะมาแกะกล่องปลานีโม่กันด้วยนะจ๊ะ เรามาดูกันทีละตัวกันเลยดีกว่าจ้า ตัวแรกเป็นสิงโตเจ้าป่า นี่ lion สิงโต ตัวนี้สิงโตมีสีส้ม orange สีส้ม Cow วัว cow วัว วัวมันร้องยังไงนะ มอมอหรือเปล่า มอ มอ Horse ม้า horse ม้า ม้ามีสีเหลือง yellow สีเหลือง yellow สีเหลือง Dinosaur ไดโนเสาร์ dinosaur ไดโนเสาร์ มาแล้วจ้า ตาเป็นสีเขียวเลยนะจ้า โอ้ สัตว์ตัวนี้กินพืชนะ Buffalo ควาย buffalo ควาย ควายตัวนี้สีอะไรเอ่ย Pink สีชมพู Pink สีชมพู มาเรามาแกะกล่องนีโม่กันเลยดีกว่า โอ้ยเราได้สีส้ม อ้าวนีโม่ต้องใส่ฐานตรงนี้นะ ฐาน 2A 3 ก้อน ก้อนที่ 1 ใส่ไปแล้ว นี่ก้อนที่ 2 และก้อนที่ 3 one two three มาแล้วจ้า Fish ปลา Fish ปลา กอริลลา กอริลลาสีเขียว Green สีเขียว และตัวสุดท้าย ช้าง elephant ช้าง elephant ช้าง และพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย